พลอย อัยดา ภรรยากันต์ กันตถาวร เคลื่อนไหวล่าสุด เชื่อมั่นในความดี ความสุจริต แต่ล่าสุดลบโพสต์ทิ้งไปแล้ว ประเด็นร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับ The Icon Group ธุรกิจขายตรงที่ใช้ดาราตัวท็อปของเมืองไทยเป็นพรีเซนเตอร์ สร้าง downline ขายฝันให้ประชาชนมาร่วมลงทุน แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างหวัง สูญเงินไปจำนวนมาก และที่หลายคนจับคือหนึ่งในบอสอย่างกันต์ กันตถาวร ที่มีชื่อและตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด ต่อมาทางกันต์ได้ออกมาประกาศกลางอินสตาแกรมส่วนตัว ถึงกระแสดราม่าดังกล่าว โดยขอเชิญสื่อร่วมงานแถลงชี้แจงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้ สิบสอง ตุลาคม ล่าสุดทางด้านพลอย อัยดา ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมระบุข้อความไว้ว่า เชื่อมั่นในความดี ความสุจริต และยึดมั่นในความบริสุทธิ์ใจ คิดดีทำดี ไม่คิดเบียดเบียนใคร ขอบุญกุศลที่ลูกได้ทำมาทั้งหมด ขอให้ความจริงปรากฏเร็ววันด้วยเถิด ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักคุ้มครองทุกคนที่เป็นคนดี สาธุสาธุ หลังจากข้อความนี้เผยแพร่ออกไปได้ไม่นาน เจ้าตัวกลับลบโพสต์ดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อย